แม่เฮ็ดหยัง
หน่อไม้ส้ม
เฮ็ดไว้กินติยัดใส่ขวดเป็น
ใส่ขวด
อันนี้คือเฮ็ดจั่งใดหมักแล้ว
อืม คั้นแล้ว
หั่นแล้วอันนี้แม่เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินเด้อค่ะ นี่ ยัดแล้วก็สิเป็นขวดจั่งซี้ ขวดพอกิน ได้จักขวดสี่ขวดแล้ว ขวดที่ห้านี่เดะ ยับขึ้นมาเบิ่งดูแม่งามบ่ขาวงามบ่
อืม เอาตัว แช่น้ำเกลือก่อน บ่ซั้นมันแล้งก็แช่น้ำเกลือ ตักมาแล้วเกลือเลย
ฝนกำลังตกหน่อไม้กำลังงาม กินบ่ทันก็เอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ล่ะค่ะ แม่กำลังยัดหน่อไม้ส้ม
เดี๋ยวไปซับอีกเดี๋ยวจะไม่สวย
มันออกหลายไป
หลายสุด
เนี่ย หลังจากยัดแล้วก็ได้จั่งซี้